สบายดีสบายดี FC แม่น้องลิงเบิดสุขุทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวแพงก็มาเป็นตากล้องพี่น้อง ลิงลิงสบายดีส่องแม่ แล้ว
ชาเขียวมี
มื้อนี้ก็
แล้วคือบ่เห็นฮอดคน
แม่น้องลิงเพิ่นสิเฮ็ด
เหยือกหนึ่งเด้อ
ชาเขียวแล้วก็กาแฟแจกพี่น้อง
สบายดีพี่น้องห้างกะเฮ็ดแล้ว กำลังสิแจก ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ พ่อมีแม่เกี่ยวเด้อที่มาอุดหนุนน้ำแม่น้องลิงผ่านเบาแพงเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อกับแม่
กำลังสิแจก มีหาเหยือก
นี่พี่น้อง
45 แก้ว
มันผัดเป็นหยังอันโทรศัพท์เจ้า
มันเป็นน้ำแสงบอก
แม่น
นี่ให้แม่น้องลิงเข้ามาในเจ้าอยู่ข้างนอก
มันบ่ปกติพี่น้องกล้องแม่ลิง
โอ้ยสิเล่าความฝันเมื่อคืนนี่ สิเล่าความฝันเมื่อคืนนี่ก็ ฝันว่าในบ้านให้ฝั่งนะเขาแก่ลงซบมาลงซบแล้วงามงามใหญ่ใหญ่สีเหลืองสีทอง เพราะว่าไปเทอัน รถล่มอึในหนาเฮือนเขา แล้วว่างัวตามหางัวนะค่ารถแล้วว่าสิถ่ายคลิปรายการโทรศัพท์เจ้าของน่ะก็ถ่ายไปได้ก็ศูนย์ ศูนย์ในโทรศัพท์ตัวเอง
โทรศัพท์แม่ลิงมีปัญหาพี่น้อง
แล้วเบิ่งป้ายรถนะบอก 66กับ 29
เออเลข เล่นซื้อเลข
จังได๋ก็ขอบใจพ่อมีแม่เกียวเนาะที่ว่าอุดหนุนชาเขียวแม่น้องลิงลิง
จับบ่เฮ็ดได้
ขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะร่ำรวยร่ำรวยเด้อพ่อกับแม่
แม่นขอขอบใจเด้อ
ที่ว่ามาอุดหนุนลูกเต้าแล้วก็อีกอย่างก็ซื้อหมูกระทะให้น้องวันใหม่กินอีก
ได้กินปลา
กินปลาเผาอีกเนาะ ขอบมกขอบใจพ่อกับแม่เนาะ
ได้กินข้าวสามัคคีกัน
ขอให้เจ้ามีความสุขคือพวกลูกนี่เนาะได้กิน แซ่บๆ
อยากเฮ็ดหยังเจ้าอยากเฮ็ดหยัง บ่เล่นแม่สิเฮ็ดเอง
นี่ก็แม่น้องลิงกำลังสิไปแจกบ่องเขาเจ้าเฮ็ดวัดเนาะพี่น้องเนาะไปแจกก็ไปแจกทำบุญเนาะขอให้พ่อกับแม่ก็ได้บุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่องเขาเจ้าเฮ็ดวัด
เออ
ให้ได้บุญนำกันพี่น้อง
อย่าเล่นแนวนั้นไปล้างมือไป ล้างมือไป
จักแก้วแม่ลิงทั้งเบิด
ทั้งหมด45แก้วแต่ว่า
45แก้วพี่น้อง
สิใส่แก้วแบบนี้พี่น้องมันจังคู่กัน เพราะว่าใส่แก้วใหญ่45แก้วคนเฮามันผัดเหลือ
แม่น
คนเฮ็ดวัดก็หลายบัดนี้
โอ้ย ยังว่ากัน ยัง
ก็เลยสิใส่อันแก้ว7ออน 7ออน8ออน
เออ ไอ้ เดี๋ยวจะมาเข้าป่าให้มันนี่
ขั้นแขวบ่
อ่ะยาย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 ตื่นอีกเลย ตื่นอีกแล้ว โอ้ตื่นอีกแล้ว
ไป
แจ้งก็แจ้งคั่วมืดก็มืดคั่ว
มันเป็นน้ำอะไร น้ำแสง มันปรับแสง
โทรศัพท์ก็บ่ปกติเนาะพี่น้องเนาะ
ใครจะเอาน้ำอะไรบ้าง เราจะเอาน้ำยังเนาะไปให้ผู้เฒ่าเราเคี้ยวเนาะ
แม่ นี่เห็นพี่น้อง บ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมที่แจก
เห็นอยู่
เห็น
แสงดีนี่ปรับแสงได้
พี่น้อง
ใส่แก้วแบบนี้เนาะบ่แพง มันจังได้หลายคน
แม่น เดี๋ยวไปแจกนำไปแจกพี่น้อง ไปแจกบังเฮ็ดบุญพู้นแหละ เขาเจ้าเฮ็ดวัด
บอกให้ล้างมือ
ซอยแม่
ใส่จอกกันนะลูก
ลิงลิงสบายดี
สบายดีป้าลุงแล้วใครอยากไปขี่สไลเดอร์มาแรงนะ
บ่ได้ไปขี่สไลเดอร์แท้ๆ
บอกพาไปขี่สไลเดอร์เด้อ
ป้าเหมามาแล้ว
หากินเลย
ใส่แนวนี้เอามาประมาณ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC แม่น้องลิง
2 4 6 8
ไปกินข้าวพออุ่นเครื่องหน่อยหนึ่งพี่น้องจากไฟแห้ง
อันนี้มีแต่กาแฟล้วน
กาแฟบ่แพงสิกินเนาะ
10 จอกวะนี่
ๆ12ตัวนี้
12หาทงกันเด้อ
เด้ยกไปเมดนี่นะประมาณ
นะ
ยกไปเมด
มันน่าจะขี่รถปิ้วไปรถนี่
จะสิใส่ถุงมันขวาง
ความดิ
ความ
ใส่มันแน่นๆนะ
มันมีฟ้ามันบ่ได้ดอก
เอาแบบนี้แหละป้าเมาง่ายยกไปแล้วก็
ให้คนย่างนี่
ย่างไป
เอาสิซาให้พระเอกหยกเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิเป็นตากล้องให้ว่าซานเนาะแม่น้องลิงเนาะ
เอ้ย
ให้คนหล่ออยู่
เอาเปรียบบ่แพง
ใช้หลอดค่ะ
เอาหลอดยาวก็
เซ็ตแท้ๆพี่น้อง
โย่บ่ต้องใส่หลอดสิแม่ลิง
ใส่ก็ได้มันจอกน้อย
ไปจ้ะ ไปบ่แพงเจ้า คือสิเมื่อยแห้งหนาสิแงบอยู่ยันผิด อยู่พุ่นแหละอยู่เพื่อน
ไป
ว้าวอยู่สิไปให้คุณ
ปวน แล่นมาแล้วพี่น้องยันบ่ทัน
ป้าจีฝุ่นเนาะ
ไปพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปแจกคุ้มใต้ก่อนเนาะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
เพิ่นสิเอาไปให้อันบ่ฮะ
ป้าเมาเป็นตาแซ่บ
แม่น
บ่แม่นน้ำได้ผู้ถือน้ำ <laughs> เว้าหยอกเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิเอาไปบริการเจตู้เย็น
แม่น
เจตู้เย็นอยู่เฮือนบ่
ไปหาเจตู้เย็นเนาะแล้วก็หาแม่เฒ่าใหญ่
แม่นแม่เฒ่าตู้
หาหยาดหาหยาดเขา
แม่เฒ่าใหญ่เนาะ
กลับขึ้นมาเฮาจั่งสิมาแจกอยู่วัดเนาะพี่น้องแจกอัน ผู้ที่มาเฮ็ดวัด มื้อเช้านี้คือฝนบ่หลอกปอกแปกข้อยคิดว่าฝนสิแฮง
แม่นบ่
โอ้ยอย่าเพิ่งตกเด้อบ่ทันได้เก็บเครื่อง
คือบ่ใส่เกิบมาลูก เอาคือเม็ดฝนบ่นี่นะแม่นบ่
มันทึมอยู่ได้ซ้ำ
มาไว้ ลิงกับ เจ้าเฮ็ดหยังบ่แพง
ป้าเมามาความตื่มอีก
คุณทำอะไร พี่น้อง
มันเป็นหยังก็มันสะอาดอยู่
ถิ่มโดนแล้ว
เอาไปให้แม่ยาย เอา
พี่น้อง เละบ่แว้งเห็ด
เอาไปให้แม่ยาย
หมอแพงต้องใส่หมอแพงนี่เงานอนอยู่
ถือมาตั้งกว้างตั้งไกล
หมอแพงเงานอนแน่ๆเลย
เจ๊
ถือไปให้แม่ยายทวดจอกนะ
ไว้เอาบ่วงมาสด
มันลาดหนามาแล้วนี่
เจ๊เอาบ่วงมาตักไว้ไว้เจ๊
ลาดหนามาแล้ว
ลาดหนามาแล้ว
โอ้ยครอบอยากให้เจ๊ตู้เย็นกินห่อหอบขอบสังวานมา
เอาบ่วงมาสดเอาบ่วงมาสด
เอามาเฮ้ยเอามาตักมา
อะไรคือใส่เยอะจัง
ลาดหน้า
มันราดหน้าหรือว่าเลือดแปลงกันแน่
<laughs>
สงสัยสิเป็นเลือดแปลงเลือดบกล้าบ
เลื อดแปลงชานมเย็นนะนี่ชาเขียวนะนี่
ให้ยายเอาเกือบ หาเนี่ยตักมันแม่เลย
บ่ตักก็ได้อันนั้นรถป้ารถ
ความ
ละ
จะเพิ่นถืออย่างได้บุ
ก่อน
ตื่นเต้นแห้งแล้วเบิ่งแต่สั่นๆเส้น
มาหาเจ๊ตู้เย็นก็ต้องตื่นเต้นธรรมดาแล้วเนาะพี่น้อง
ได้กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนให้ผู้ข้าได้กินแล้วได้กินอิ่มหนำสำราญมีแห้งแล้ว
เดี๋ยวสิลงโอ้สองจอกผู้เดียว
หิวแห้งพี่น้องเอ้ย
ยังสิลงวัดอยู่ได้
ฮะ
กาแฟมีกาแฟลงวัดชาเขียวชาเขียวบ่หลาย
ลงวัดก็ไปกินอยู่วัดอีกพี่น้องเอ้ยบ่ยาก อันนี้ซอสทำอิดเด้อซอสที่สองพันเสี่ยวลงวัดพี่น้องขอสดมีแห้งจะบ้าก่อน
ยังมาแจกชาเขียวอยู่
เจล่างเอาไว้
ไปทางไหนเนาะ
มาเลยแม่
นี่บ่ถือเลยได้นี่
มามามามึงดูนี่เห็ดกรอบนี่
เจ้าสิไปไสเท้า เจ้าสิไปไส
ว่าสิลงวัดเอาไปแจกเฮา
จากน้อยมานี่ก่อน
มาเอาเมื่อให้อันแม่เจ้าก่อนนี่
อันเอาชาเขียวมาให้อันผู้เฒ่าก่อน
มึงดูผลงานเบาแพงนี่
ให้ผู้ขากินก่อนไปไหนบ่อยากจะ
เอายกสดสดสดจานสด
อยากกินคือกันนี่
โอ้ย
เอ้ยเอ้
โอ้ยต้องลงบ่ได้ทัด
ย
เกือบออก
จานจะว่ายัง
ทำไมเธอพูดไม่พอเลย
จัดการเลยป้าเมา เอาให้พ่อเฒ่าแน่
เออ
สีนี้มันไม่
สิกินได้อยู่บ่บ่
กินมะกอก
โอ้
กินมานี่กินมานี่
กินมะกอก
โอ้ของแท้กินมะกอก
กินนะกินมานี่
มัก นี่วะ
สีนี้
คันเมาเลยแล้วบ่สุกิน
สีนี่
ไง
มันไหนมันจัก
แม่ก็เจ้า
มีจักคนในเฮือนจ้ะ
แท้โจของข่อยได้บัดนี้
อ่ะ
สบายดี
เออโอเค
พ่อเฒ่า
มะกอกถึงกับเกลือวะ
มะกอกถือกับเกลือ
เห็นแน่ๆนี่น่ะ
ทิ่มแล้วแหละ
มันยังสิกินเอง
หกคน
มันสิเป็นหยังมันสะอาด
จอบไฟเลย
คนเหียสิคนเห็ดเหียสิหับผิดชอบ
โอ้ยแต่ดิตนเบาแพงอยู่เฮือนน่ะก็ย่างอยู่ได้เบาแพง
บ่นะ
พี่น้อง
แบบนี้มันอยากไก่สั้น
เฮ้ยแล้วเจ้าของ
เนี่ยหูพี่น้อง นี่แล้วเขาว่ามันแซ่บต้องกินมดทุกยศ <laughs> อาไปเบาแพงเลยพอ คือวลาดหนาเลยซะ
ขาดเลยเช็ด
โอ้ยอยู่ใช่บัดนี้
ได้จะไปลงสดได้อันนี้เอา
แล้วนั่งเล่นน้ำด้วยนะลูก
สดแล้วแหละ
สุดเนี่ยได้บ่
คือ
เอาแบบขี้ดื้อ
สิเดพาพี่น้อง ไปเฮือนจันคิดเนาะ แม่น้องลิงกับบ้านได้มาถ่ายเฮือนจันคิดจ้าเถื่อเนาะพี่น้องมาเคยแต่มาผูกแขน เฒ่าแม่
ส่งให้ใหม่ เดี๋ยวบริการ
บัดนี้เจ้าของเฮือนถือเอง เจ้าของถืออันเฮือนถือเองสิพาเมื่อส้มเฮือนพี่น้อง
ของข่อยอยู่นี่
มัวแต่ไปเสียบทักหลังไปสิบไดิกินซะเด้อปลาเมา
ถือแทงข้างหลัง
โอ้ยข่าวกับเจ้าของเนาะ
ขนาดโอ้ยจะอย่าเผ็ดนะนะ
ลองเพลงให้เจ้าของบ่ หัวจาน
คือขนาดยังวะ เพื่อสิมา
จานจาน จานยิงแขวด้วย เอามาว่าพิษว่าพิษยิ้มนะ ว่าพิษ ว่าพิษยิ้มแน่
แกงนอกแกงนอก
จะย่างเห็นล้างโคตรลายล้างบริโคตรก็ได้ ข่อยยังว่าล้างโคตร เกินไปเกินไป
มาแล้วน้อง
อ๋อโธ่
คุณเสิร์ฟกา
มาแล้วนะจ๊ะ
ยิ่งหวานหวานเออยิ้มหวานหวานคุณเสิร์ฟกัน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาเพาะพักเขา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อนเพื่อนสุขุสุขคน
ว้าวแกงน้ำไหม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ตาแซ่บเลยเนาะพี่น้อง แกงน้ำไหม้ก้อยไข่มดแดง อาหารสันสูงตัวนั้นมีแต่แนวสูงสูง
มีทั้งสูงมีทั้งต่ำเฮ้ย
มีทั้งสูงมีทั้งต่
อยากกินขัวกุจี
ำ บ่ทันได้มีขี่
อยากกินลาบเครื่องบิน
บ่ทันได้มีขี่ควายนะพี่น้อง
เอ้า อันยังอีกอันนี้
มาจะใช่น่ะ สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีลูก
สบายดีก่อน
พูดสบายดีกล้อง
สบายดีป่าลูก
เอ้ยเป็นตาแพงแท้
อ้าว ของผูกขาตัวนี้
เดี๋ยวไปเอาใหม่บ่พอจะเอามาส่ง
สบายดีป่าลุง
ไอ้พี่ทำไม ชาน้ำเย็น
ก็ได้ของเจ้า
อันนี้ของไผ่ครึ่งหนึ่ง ของกูตัวนี้
ของเจ้า
มันเฮีย เหลือครึ่งเดียว
มันหวานมันเย็น
นี่มันนี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะสนับสนุนมา ให้มาแจกให้ชาวบ้านกิน
ก็ขอขอบพระคุณหลายเด้อพ่อแม่เลย
สนับสนุนแม่น้องลิงลิงให้มีรายได้ ให้ชาวบ้านได้อิ่มท้องอีกได้บุญหลายต่อ
ใหญ่ใหญ่มาอยู่น้ำมงเลยให้มีรายได้บ่ เอามา
ให้ชาวบ้านบ้านน้ำมง
ใหญ่มาน้ำมงเลยต้องให้มีรายได้พี่น้อง บ่ได้ก็ต้องให้ได้เอาเงินในถุงชื่อกันไปชื่อกันมาอยู่
ยั่วแม่น้องลิงอยู่วะ
แม่ แม่น้องลิง
ยันข่อยเมื่อพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ยังสิถามขาดองแล้วบ่ได้แจ้งเลยม่นจับพี่น้อง
จะเป็นหยังมาอีชิ
สิถามขาดองแม่น้องลิงอยู่ โอ้แม่น้องลิงมาทุกมื้อแล้วคืออยากได้ร้านไผ่ละบาดนี้ตายเลยอยู่ยากละบาดนี้
มาแพ้กันจะถามคือกันเนาะสิเอาขาดองเท่าใดกันแน่แม่น้องลิงที่บอกขาดองมาดูเดี๋ยวนี้ถามขาดองให้เสี่ยวได้นี่
นั่น
บ่เจ้าสิออกน้ำบ่สิตอบข้าเจ้าสิออกซอยเสี่ยวแล้วข่อยสิตอบ
บ่ให้เอิ้นแพงเนาะ
บ่ให้เอิ้นแพงออกก็ได้
เอาซื้อๆซะคะแนวนั้น
จานมาตื้อซอยกันเนาะ เอิ้นแพง
เจ้าอย่ายิงเออเจ้าอย่ายิง
ตกลงเจ้าสิเว้าเท่าไหร่บอกมา คันเว้าดีเว้ากันนะคันเว้าบ่ดีนี่เจ้าอยู่บ้านข่อยเด้
ตายแล้วพี่น้องตายโลดบาดนี้แม่ลงลิงหัวเดียวกัน
กระเทียม
เดียวกระเทียมรีบพี่น้อง
ขาดองมาด่วนเท่าใด
เจ้าจงบอกมาคันเว้าหลายเฮาเว้ากันค่ะเฮ้ยบ่แม่นโอ้ยโอ้ยผิดด้วย คันเว้าน้อยเฮาเว้ากันคันเว้าหลายเฮาบ่จักกันได้
พี่น้องที่บ้านเราได้ดีพี่น้อง
ขาดอง
ตายบัดนี้ เขาลุ่มแม่น้องลิงเลยพี่น้องสามลุ่มหนึ่ง
ล่อมาอีกได้ล่อมา
ล่อ เอออันนี้คือแผนอันนี้คือแผนจำเจ้าบ่
ล่อมาที่ใกล้ๆยังถามพี่น้อง อยู่ใกล้ทั้งไอ้กับนี่บ่ได้เนาะล่อมาไกลๆนี่
คุณนี่ได้สะรอมาคือกันว่าเพิ่นนี่นะกินแล้วของอีกก่อน
กินแล้ว
ไม่ทั้งแม่ทั้งลูกกันเนาะแพงแน่แหละ
เนาะ
ขนาดซื้องัวมีลูกติดก็ยังแพง
เห็นบ่ FC ก็ยังว่าซื้อเฮือนได้ซานบ่กราบไว้
แม่
แม่น
โคตรคุ้มว่าซั่น
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะพี่น้องเนาะแพงแน่และขาดองก็ได้บาทนี่แห้งก็ขึ้นตัว
แม่น แพงแน่พัด บ่าวกัปตันเพิ่นอ้างเพิ่นโสดบาดนี่
ตาบ
อยากได้ค่าตาบอีกโอ้ยว่ะ
ตาบห้าง ตาบห้างตาบหมายเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากได้ค่าตาบ เฮาก็สิไล่คืนบัดนี้ลูกเฮาใหญ่แล้ว
อาตาบกับ 5,000 กีบ
ปีละ ได้
เอาเลี้ยงผู้เดียววะ
แม่นปีละบัดนี้พี่น้องสิฮอด4 ปีแล้วเนาะได้หลายอยู่เฮาก็
จะลงวัดบ่
สิได้หลายอยู่
ไป จักว่าได้คนเริ่มลงน่ะได้
ไป
ไปมาหอดนี้แมงลิงก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์รอลุ้นเด้อพี่น้องว่าคำตอบแนวใด ไปแล้วพี่น้องสบายด
แม่น บายดี
ี